สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic นะครับเป็นรุ่น Dimension นะครับเป็นขอบสิบห้านิ้ว นะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในล้อที่หายากนะนะครับในตอนนี้นะครับเอาแบบตรงรุ่นเขาเลยนะนะครับแต่ถ้าหาตัวทดแทนใส่จะเป็น City Jazz ใส่ Dimension ได้แต่ถ้าถามหาล้อตรงรุ่นเขาเมื่อไหร่นะครับผมต้องมาตัวนี้เลยนะครับรถ Civic Dimension นะครับจะเป็นรถที่เป็นขนาดไม่ใหญ่นะครับอาอาจจะเล็กกว่า Civic รุ่นปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับล้อมันมากับน็อตสี่รูเท่านั้นนะครับ Civic รุ่นปัจจุบันเป็นห้ารูหมดแล้ว นะครับเทียบเท่ากับแจ๊สอัปเกรดนะครับในสมัยนั้นแต่รถแพงนะตัวท็อปเขาเป็นล้านน่าจะล้านสองได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนนั้นเนี่ยล้อของเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับหลังล้อนะครับ อ่าตัวนี้ นะครับหลังล้อนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ Honda Motor นะครับล้อแท้นะครับก่อนเลยนะ นะครับแล้วก็มีตา N ไก ที วัน นะครับแล้วก็ Made in Thailand เห็นไหมครับมากันครบนะครับรายละเอียดล้อแท้นะครับ Offset ห้าสิบสาม นะครับตัวเลขใกล้ศูนย์ นะครับยิ่งยื่นนะครับตัวเลขไกลศูนย์ยิ่งหุบนะครับตัวนี้ Offset ห้าสิบสามคือ Offset รถล้อเดิมเขา นะครับรถเดิมเขาเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็สิบห้า กว้างหกนิ้ว นะครับเห็นไหมครับขอบสิบห้ากว้างหกนิ้วนะ นะครับผมล้อแท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่แต่ Civic Dimension ก็ได้นะครับเอาไปใส่ Honda City Jazz Freed Brio Mobilio ใส่ได้หมดสี่รู Honda ใส่ได้ทุกคันนะครับสนใจสอบถามได้ล้ออย่างเดียวอยู่แค่หลักพัน นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดวางแผน นะครับจะซื้อรถ Civic Dimension ในอนาคตไปใช้เพราะด้วยราคามันลงมาแสนกว่าบาทสองแสน สองแสนกว่าเงี้ยได้แล้วนะครับรถสวยๆเลยนะครับซื้อล้อไปเก็บล้อได้นะครับบางทีมีรถไม่หาล้อไม่ได้นะ นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ